ชนิดการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยมันจะมีได้หลายเกณฑ์นะฮะแต่ว่าที่ข้อสอบชอบออกเป็นประจำจะลูกจ๋าคือการใช้เกณฑ์พลังงานจะลูก ถ้าแบ่งตามพลังงานเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของสารจะสามารถแบ่งได้อยู่สองชนิดได้กันหนึ่งคือการคายพลังงานนะหรือที่เรียกว่าคายความร้อนโอเคไหมลูกนะฮะกับสองก็คือดูดพลังงานหรือดูดความร้อนนะฮะสิ่งที่หนูต้องตอบให้ได้ก็คือว่าคายความร้อนกับดูดความร้อนเนี่ยใครร้อนขึ้นใครเย็นลงโอเคไหมคะอ่ะเด็กๆขาคายความร้อนจับดูแล้ววัตถุจะร้อนขึ้นจำนะจ๊ะ แต่ถ้าดูดความร้อนนะฮะจับดูแล้ววัตถุจะเย็นลงลูก เด็กๆถ้าหนูนึกไม่ออกลูกนะฮะว่าเฮ้ยคายความร้อนทำไมต้องร้อนน่ะดูดความร้อนทำไมต้องเย็นเด็กๆให้นึกถึงว่านะฮะในห้องนี้ในห้องที่หนูอยู่อะลูกเป็นบีเกอร์โอเคไหมลูกหรือห้องที่พี่แบรี่อยู่เป็นบีเกอร์แล้วพี่เป็นโมเลกุลโอเคไหมลูกพี่เป็นอนุภาคนะหนูเป็นอนุภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่แบรี่เกิดการคายความร้อนออกมา นึกภาพไหมคะพี่คายความร้อนออกมา คำถามค่ะห้องจะร้อนหรือไม่ร้อน ร้อนและเหม็นถูกไหมคะพอพี่เพิ่งคายความร้อนออกมาค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าห้องเนี้ยค่ะลูกมันมีความร้อนลอยอยู่ใช่ไหมแล้วพี่แบรี่ก็ดูดความร้อนเข้าไปค่ะ อย่างเงี้ยลูกพี่ดูดความร้อนเข้าไปค่ะ ความร้อนหายไม่หายหายห้องก็เลยเย็นลงตามทันไหมจ๊ะ